อะไรนะ อย่างที่พวกเราสะกดดวงวิญญาณในแท่งทองเอาไว้อะพวกมันแกะออกไปอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
ตายแล้วอย่างนี้แท่งทองมันก็ออกอาละวาดได้ทั่วเลยสิ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยแล้วมันจะมาที่นี่ไหมอะ
มาค่ะ
นี่ อีพวกนี้ แกว่าไอ้แท่งทองมันจะมามะ
มันไม่มาหรอกคุณแววนอนเถอะ
แต่ว่าถ้ามันมากูก็ไม่กลัว
ทำไมอะคะ
นี่แหละ กูมีกระเทียมเสกมาจากประเทศโรมาเนีย
เอ้าไม่ใช่ตลาดบองมาเช่เหรอคะ
มองมาเช่พ่อมึงเสกกูสาวออเดอร์มาจากโรมาเนียอีนี่พูดเล่นตลกอยู่นั่นแหละเอาละนอนได้ละ รับรับรับ
กูมาหามึง
กูไม่ได้นัดมึง
กูคิดถึงมึงไง
แต่กูไม่คิดถึงมึง
คุณแววสวาทคะ
นี่แน่นี่แน่มึงกลัวทรงผมไม้กางแขนกูละสิ แค่นี้ยังไม่พอนะเว้ยกูมีดีกว่านี้อีก นี่แน่มึงรู้ไหมว่าอะไร กระเทียมจากประเทศโรมาเนียนี่แน่ มึงเจอแน่ นี่แน่ ไม่นอนนี่นะ
แววสวาทหนอนเต็มหน้ากูไปหมดเลย
ไม่จะนายมึงเลยอีนี่ มึงอย่าเข้ามานะ นี่กูมีกระเทียมด้วยมึงกลัวไหมนี่กระเทียมนะมึง มึงไม่กลัวเลยเหรอ มึงจะทำอะไรกู มึงเลยสิมึง นมกูมีประโยชน์ก็ตอนนี้แหละมึงเข้ามาอีกทีสิกูจะนมหนีหน้ามึง
Gossip Star Cinema Showtime สัปดาห์นี้พบกับ
เมื่อวังเสือง
เจ๊คะ ที่เจ๊ตบหน้าหนู หนูไม่ว่าอะไร แต่ที่เจ๊ไล่หนูออกจากบ้าน นี่บ้านมึงเหรอ
แท่งทอง
ดูซิว่าเขาจะเลือกใคร
ระหว่างเจกันกับโอ่งมังกร มีไหมช็อป แท่งทอง แท่งทอง ทองทองแทงไอ้โล่ไอ้กลามเป็นมัดมัดให้นี่แผ่นเค้กบอกว่าหน้ามันส้นตีน
แท่งทอง เลือกเอา
เจ๊ พวกเจ๊แต่งชุดสวยดีนะคะ แต่งตัวไม่ได้ดูสังขารตัวเองเลย นี่ กูจะบอกให้นะ ผู้ชายคนนี้ กูขอได้ไหม
เออ กูยอมมึง
ภาพยนตร์เรื่อง หอแต๋วแตก แหวกชิมิ แล้วเจอกันทุกวันศุกร์สองทุ่มครึ่ง